สารวัตรครับ สารวัตร ขออนุญาตครับ
ว่าไงผู้กอง
สารวัตร จำวันที่สารวัตรเคยตำหนิผมได้ใช่ไหมครับ
จำได้สิ แล้วผู้กองโกรธผมหรือเปล่า
ผมยอมรับนะครับ ว่าตอนนั้นผมโกรธ แต่ตอนนี้ ผมคิดได้แล้วนะครับสารวัตร ผมจะมาบอกสารวัตรว่าต่อจากนี้ไป ผมจะกลับตัว และจะทำหน้าที่ตำรวจให้ดีที่สุด ให้สมกับที่ประชาชนได้จ้างผมมาดูแลความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง ผมจะเป็นตำรวจอาชีพให้ดีที่สุดครับสารวัตร
ผมดีใจนะ ที่คุณสามารถพลิกตัวเอง กลับมาในเส้นทางที่ถูกต้องได้การปฏิรูปตำรวจ เราสามารถทำกันได้เอง ไม่ต้องรอใคร เพียงแค่คุณต้องปฏิรูปตัวเอง ให้มีจิตใจที่จะเสียสละเพื่อส่วนรวม อย่ามองว่าตัวเองยิ่งใหญ่กว่าคนอาชีพอื่น แต่จงมองว่าพวกเรา คือพนักงานทำความสะอาดสังคม อยู่อย่างถ่อมตน ทำงานให้สมกับค่าจ้าง ที่มาจากหยาดเหงื่อของประชาชน
ครับสารวัตร